สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสเกี่ยวกับหมอดูขโมยดวง แล้วก็แฮชแท็กทำไมดูเป็นคนดีจังเลยคือมาแรงมากๆเนาะจริงๆอุ้มเองเนี่ยก็เกือบจะได้ไปดูแล้วเหมือนกันนะคนที่อุ้มติดต่อไปอ่ะเขาไม่ได้อ่านข้อความเออแล้วอุ้มก็ทำงานยาวๆก็เลยไม่ได้มีโอกาสดูนะคะคือหลังจากที่ฟังเรื่องนี้แล้วมีคนโอนเงินจำนวนมากมายมหาศาลสำหรับบางคนจ่ายค่าดูดวงไปจ่ายค่าทำพิธีเพื่อที่จะให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นตรงนั้นน่ะอุ้มไม่แตะเพราะอุ้มรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลและอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็นเงินของเขาเนกอะปะหลายๆเหตุการณ์ที่ คนที่เขาไปดูดวงแล้วเขามาเล่าให้ฟังต้องไปกินของดิบเพื่อที่จะแก้หรือเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นต้องเอาหุ่นพยนต์เข้ามาในบ้านมีความเชื่ออย่างหนึ่งเว้ยว่าเวลาที่เราจะนับถืออะไรก็ตามเนี่ยนะจะมีความกลัวเป็นพื้นฐานเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงถ้าเกิดจะเอาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะตั้งจิตอธิษฐานตลอดเวลาว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านเราไปขออย่าให้เราต้องมีอะไรที่ต้องไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการขโมยดวงการขโมยดวงคือการที่เราให้วันเดือนปีเกิดให้ชื่อของเราไปแล้วก็ให้เขาไปทำพิธีแล้วหลังจากนั้นสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีของเราหรือสิ่งที่จะเป็นบารมีของเราอ่ะมันก็จะไปอยู่กับเขาแล้วเราก็กลายเป็นชีวิตของเราอาจจะดิ่งลงอาจจะแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยอุ้มมีวิธีที่จะทำให้ดวงของตัวเองไม่ตกต่ำถึงขีดสุด และสิ่งนี้ทำมาโดยตลอด ซึ่งวิธีของอุ้มเนี่ยอุ้มจะกราบเท้าแม่ค่ะเพื่อจะขอขมากรรมในสิ่งที่เราพูดไม่ดีเราทำไม่ดีเราคิดไม่ดีและอีกหนึ่งอย่างที่มีคนชวนเยอะมากคือไปรดน้ำมนต์วัดนู้นวัดนี้เขาว่าที่นู่นดีที่นั่นดีที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นคนทำงานเยอะก็จะไม่ค่อยมีเวลาไปไหนน้อยมากที่จะมีวันหยุดนะคะ น้ำมนต์ที่ดีที่สุดของอุ้มคือน้ำล้างเท้าแม่ค่ะอุ้มจะล้างเท้าให้แม่แล้วน้ำหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วอะค่ะอุ้มจะเอามาอาบเอามาราดหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง นักแสดงในวงการบันเทิงหลายคนมากๆที่ชีวิตเขาพลิก จากเดิมที่เขาอาจจะแบบเหมือนเหมือนกำลังจะแย่ค่ะแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นอ่ะเขาก็ใช้วิธีนี้ค่ะบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่เขาใช้วิธีกราบแล้วก็ล้างเท้าแม่เขาเอาน้ำนั้นนะคะพกกลับติดตัวไปด้วยอุ้มรู้สึกว่าแม่คือพระอรหันต์ของลูกอีกหนึ่งอย่างที่ทำเสมอมาเลยนะคะคือเรื่องของเงินให้เงินแม่ทุกเดือนตั้งแต่เดือนแรกที่อุ้มทำงานสมมติอุ้มได้เงินสิบบาทแล้วอุ้มต้องแบ่งเงินให้แม่สี่บาท อุ้มก็จะนับว่าตัวเองอ่ะมีเงินหกบาทก้อนแรกที่จะกระเด็นออกจากบัญชีของอุ้มคือต้องไปสู่บัญชีของแม่ก็คือไปสู่พระในบ้านอุ้มก็ไม่เคยตกต่ำถึงขั้นไม่มีเงินเลยไม่เคยชีวิตแย่เลยหลังจากที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าชีวิตเราอ่ะมันเกิดมากี่ชาติภพแล้วเราอาจจะเคยไปทำอะไรที่มันแย่ๆมาก่อนบุญดีๆที่ตั้งใจทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของเราอะค่ะอุ้มเชื่อว่ามันจะค้ำจุนตัวของอุ้มเองพี่กิ๊กมายุรินก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่สอนให้อุ้มสวดมนต์นึกถึงพระพุทธเจ้าอุ้มนับถือศาสนาพุทธนะคะบอกก่อนแล้วก็นั่งวิปัสสนากรรมฐานเวลาที่จิตเราว่างๆคิดอะไรเพลินๆนะคะอุ้มก็จะแก้ฟุ้งซ่านด้วยการสวดอิติปิโส ตามที่พี่กิ๊กบอกสวดไปเรื่อยๆอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาพี่กิ๊กบอกว่าไม่ต้องมีติ แล้วก็สวดไปอิติปิโสภควาระหังสัมมาคือสวดไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายบทค่ะที่สามารถสวดได้แล้วเราก็จะใช้บทสวดมนต์เหล่านั้นเนี่ยแหละ มาทำให้ชีวิตของเราในช่วงที่จิตเราฟุ้งซ่านอ่ะ มันเต็มไปด้วยบุญอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อุ้มทำแล้วอุ้มสบายใจ หลังจากที่ได้มีโอกาสทำสิ่งเหล่านี้ไปแล้วอ่ะอุ้มรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรที่เราไม่แน่ใจว่ามันใช่จริง ๆ หรือเปล่า อันนี้เอามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับหลาย ๆ คนนะคะแต่ว่าหลังจากนี้อุ้มจะยังดูดวงไหม ถ้าเจอคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยคนนี้แม่นมากเลย อุ้มตอบเลยค่ะ ว่าดูว่าดู <laughs> ชอบชอบดู ก็ถ้าดูแพงก็ไม่ดู ทิ้งท้ายนิดเดียว ตอนอุ้มอายุ ยี่สิบแปด หมอดูบอกว่าอายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอจะเสียชีวิต
No!
อุ้มใช้สิ่งนั้นนะคะ อีกหนึ่งปีอ่ะ มันมีอะไรที่อุ้มยังไม่ได้ทำแล้วอุ้มก็ทำตายไปจะได้ไม่เสียดายชีวิต แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ แปลว่าหมอดูคนนั้นไม่แม่นค่ะ